ไปถ่ายตะวันแดงสนุกครั้งแรกครับ
โอเคคุณจะคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ ตัวป่วน
85 องศานะครับ
เกียบมาพบงาน
สวัสดีค่ะ ไม่ได้ถ่าย vlog นานแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจะถ่าย vlog นะคะ ไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะที่ชลบุรีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สมุทรปราการนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ชลบุรีนะคะ ก็ไปพักที่พูลวิลล่านะคะพูลวิลล่ามีชื่อว่าเคียงทะเลพูลวิลล่านะคะ ที่สัตหีบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราไปถึงแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค เดินทางกันเลย go go สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะคะ เรามีผู้ร่วมทริปไปด้วยนะคะ นี่ผู้ร่วมทริปอัตราที่1ร่วมทริปนะคะ อัตราที่2เอาขึ้นลูกผู้ร่วมทริปนะคะ ไป
Go go!
ถึงแล้วจ้า นี่บรรยากาศ มีรถหมาด้วย
ที่พักนะคะมีชื่อว่าชิดทะเลเคียงทะเลพูลวิลล่านะคะอำเภอเมืองนะคะสัตหีบนะคะชลบุรีใกล้กับหาดบางเสร่เลย มีทั้งหมดนะคะ 5 ห้องน้ำนะคะ 4 ห้องนอนนะคะ นี่คือที่นอนนะคะ แล้วก็จะเป็น pet friendly ด้วยนะคะ สามารถพาน้องหมาน้องแมวมาได้นะ แต่อาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่โต๊ะพูลนะคะ 6 ฟุตนะคะ แล้วก็เป็นพวกห้องคาราโอเกะไฟเทคนะคะ แล้วก็มีห้องครัวนะคะ จานชามมีครบพร้อมฟรี Wi-Fi นะคะ แล้วก็เป็น swimming pool แบบนี้เลย ครบจบในที่เดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปเที่ยวตามได้เลย
จะเป็นโซนในส่วนของนี่คาราโอเกะนะคะ มาช้าแล้วนะคะ อันนี้หัวหน้าทีมนะคะ คุณวิทย์
ชาร์จไฟก่อน แบตหมด
ชาร์จไฟไฟโทรศัพท์หรือไฟอะไรคะ
ไฟคน
โอเค ไฟในตัวนะคะ อันนี้ประมาณเกือบจะ4 โมงแล้วนะคะ ทุกคนมาถึงกันหมดแล้วนะคะ มาเที่ยวกันครอบครัวเล็กๆ ประมาณ 26 คนยังไม่ครบ คนนะคะ ก็มาเที่ยวเลี้ยงส่งพี่วุ้นนะคะ ใช่ไหมคะพี่บอม อันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า พูลวิลล่าบางเสร่สัตหีบ
เย้
วันนี้ลุยพูลวิลล่าไป
เอาโทรศัพท์
นู่นสวัสดีค่ะ
อมขนโซดา
สวัสดี hi
อมขนโซดา
สวัสดีค่ะ What's your name?
นาฬิกา
อานิกา What's your name?
แอมเมทิกทแอมเมมิสตา
Christopher Christopher อยู่ไหนน่ะ Christopher What's your name?
คริสโตเฟอร์
Hello hi hi
แอมเมทิกทแอมเมมิสตา
hi hi หลานนะคะ มาจากต่างประเทศ <laughs> นะคะ มาจากซิดนีย์นะคะ มาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีมงานนะคะทำอาหารนะคะ เราก่อกวนอย่างเดียวนะคะ อันนี้ยายขาวนะคะทำอะไรอยู่คะ ยืนเฉยๆยืน <laughs> ไม่ช่วยเขาทำเหรอ ยืนเฉยๆเจ๊ใหญ่นะคะ เจ๊บุญทำอะไรอยู่คะ
ด่าเพื่อนค่ะ
โอเค เชฟไหนเชฟไหน อันนี้เชฟนะคะ
เชฟไทยเชฟไทย
เชฟนี่คือแบบ
เชฟ
นะครับ เราเอาหมูมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วเราก็บั้ง
บั้งคืออะไรคะบั้ง
ไม่หมูติดยศนะเนี่ยหมูมีบ้างด้วย
บั้งหมูครับ
ยศจ้าวะบ้าง
ใช่บั้งเราก็บั้ง
อันนี้เป็นทีมงานสาวๆนะคะ อันนี้มีตัวก่อกวนหนึ่งตัว
เข่งเนี่ยเลยกูไปกินน้ำซีฟู้ด
อันนี้ ฝานบักหุงนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำแล้วก็เจ้า อันนี้รีวิวหน่อยค่ะ
ซีฟู้ดนะคะ
ตัวจะมุกต่ำแก้วเนี่ยด่าที่ยุ่งพูดแล้วพูดอ่ะ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ตำ
วุ่นวายชิบหายในบ้านเรา
วุ่นวายมากๆนะคะ
วุ่นวายชิบหายเลย
อันนี้เห็นยังอีก
ผลมีดให้เขา
มันปั่นยังไงมันไม่มี
วุ่นวายมากนะคะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู สวยไหมวันนี้หนูสวยไหม
สวยที่สุดจำไม่ได้
แขนหนูใหญ่มากเลย
เอา
เดี๋ยวดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเที่ยวที่ไหนคะ
สัตหีบ
มากันกี่คน
20 กว่าคน
20กี่คน
ไม่รู้นะยังนับไม่หมด
มาครบหรือยัง
ยังเหลืออยู่8
ยังไม่ครบ
คน
เหลือ8คนเลยเหรอ โอ้ยังไม่ครบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวรออีก8คนนะคะ ไม่รู้ใครมามั่งนะคะ อันนี้เรากำลังจะเดินมาที่ตลาดบางเสร่นะคะ มาซื้อของเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าทีมงานเราเยอะเกินเกือบ30คนได้นะคะ นี่ตลาดบางเสร่ มีดด้วยนะมีดด้วยนะ ซื้อมีดไว้ฆ่าผัวนะคะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ซื้อมีดไปทำอะไรคะ
อ๋อไปยาบกอค่ะ
อ๋อไม่ได้ไปฆ่าผัวใช่ไหมคะ
No no
อ๋อ no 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 เจมากับเจ๊ใหญ่นะคะเจ๊ใหญ่จัดการนะคะ
No. คนถือ ผู้ช่วยทำไมหล่อจัง คนเดียวด้วย
ผู้ช่วยหล่อมากนะคะข้างหลัง
ผู้ช่วยถือหล่อมาก
อันนี้นะคะซื้อมีดค่ะไปปาดคอผัว
โอเคค่ะ
เอาชามค่ะเรา
ก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งรายการอื่นต่อนะคะไม่รู้มีอะไรบ้างนะคะคนสั่งก็เมานะคะคนมาซื้อก็งงๆนะคะ
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เมื่อกี้เจ๊บอกว่าไม่กินของหวานนะคะแต่ว่าหยิบอันนี้ไม่หยุดเลย
เด็กเขาว่ายน้ำเหนื่อยไง
ไม่ได้ซื้อไปกินเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่ซื้อกันเองนี่ซื้อเด็กโอเค
อ๋อ
โอเค
ไม่ชอบกินของหวานจริงๆอะเนี่ย
ใช่ใช่เราไม่ชอบกินของหวานนี่ไงเราเพื่อเกี่ยว
เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว ไม่ชอบกินของหวานมันอ้วน ไม่ชอบกินของหวานมันอ้วนนะคะดู
พอ
มันจะกินไม่หมด
กินไม่หมด ฉันกำลังจ้องหา
ไม่เอาหลอดมาเสียบดิ
ไม่ มันกินน้ำโค้ก มันไม่เอาถ้าไหนมันเห็นไหมวันนี้สั่ง
โอเคค่ะ ก่อนถึงที่พักนะคะเราไปตลาดมาเรากำลังพยายามไปถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้แต่ว่าที่ลงก็คือลำบากมาก
ถือให้มา
สาวสวยสาวสวย
ใครก่อน
สาวสวยสวยมาก
สาวสวยนะคะ
นี่ไงอันนี้คือ100
แข่งได้นะ
เดียวอ่ะ
อันนี้แสงสวยมากนะคะวันนี้ต้องได้รูปแหละถึงเมื่อกี้จะไปตลาด หามเอ้ยแม่งเอ้ยล่วง ตกหลุมนะคะ
โอ๊ยเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะคะไม่ใช่เสียงขำฉันค่ะ
ตกหลุมนะคะ รู้เลยสำเนียงประเทศไหนเนี่ยสำเนียงจังหวัดอะไร
เอาเหรอ
เอาใครจะถ่ายปะ
มาใคร จึมบึดอ่ะบึดจึมบึดโอ้โหรองเท้าใหญ่ด้วย
โอ้ยหาเอ้ย
มึงได้อยู่แล้วกูรู้มา
กูทุลักทุเลอยู่ ท่าลงกับท่าขึ้นไม่เหมือนกันเลย X X มาอีกแล้ว X อีกแล้ว X อีกแล้ว X อะไร
เดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนชุดแล้ว ฉันจะเป็นแบบเรียบร้อยให้ดู
เปลี่ยนไฟแล้วนะคะ
เปลี่ยนไซส์
ไปกับรถเราค่ะแต่งตัวสวยมากนะคะแต่เราขึ้นรถกระบะนะคะ
<laughs>
เอ้ามันได้แล้วเหรอ
เอาพี่แจง <laughs> สะดวกแบบนี้ โอเค
แหมแต่งตัวอย่างสวยพากันนั่งรถกระบะอย่างเท่เลย
นี่มา
หญิงเหล็กนะคะหญิงแกร่งนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่พักนะคะบ๊ายบาย
อะไรเข้าไลน์ไหม
เมื่อกี้เราไปตลาดมาแล้วค่ะไปประมาณ5 ชั่วโมงกว่านะคะ
ไลน์เข้า
ไปทำอะไรเราไม่บอกคนอื่นนะคะ อันนี้คุณพ่อนุ่นนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรคะคุณตะหวน
วันนี้มาช้อปปิ้งลูกพามาเที่ยวทะเล
เที่ยว
แล้วก็มีบ้านเช่านะครับมีบ้านอะไรนะ
พูวิลล่า เคียงทะเลพูวิลล่า
เหมือนแบ่งทีมแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วทำอะไรตั้งหัวเอ็นโชว์
ผมจะชวนสนุกแล้วเนี่ย
รอคิวใช่ไหมตอนเนี้ย
อืม
Wow.
อ๋อดานิกา รีวิวหน่อยค่ะรีวิวแทงสนุกหน่อยค่ะ
ตอนแรกมาทะเล มาพูลวิลล่า น้ำก็ยังไม่ลงนู่นสระน้ำยังไม่ลง ไอ้บอมาแทงโต๊ะพูลทั้งวันยังไม่ลงน้ำเลย
เออ ไหน test สีแทงยังไง
อ๋อ ค่อยตั้งได้
อ๋อโอเคโอเค
เอาว่าง
Wow.
โป๊ะ
แย่งอันนี้เขาขาด แกมาหลาย
ลงไม่ลงครับไม่ลงนะครับ
อย่าแทงโต๊ะเขา
เขาจับอย่างนั้นเหรอ
มัน
ใช่เหรอเขาไม่ได้จับกลาง2 นิ้วอย่างนี้เหรอ
ไม่มันยากไงมันตอนนี้มันยากไงมันไม้จะเดิน
ว่ามันเกี่ยวเจ้าวะ
อืม
ความมันถ่ายภาพเก็บทันพอดี
มันไส้เหลือเกินมันไส้เหลือเกิน มันไส้เหลือเกิน
พี่ชายนะคะทริปจริงๆทริปวันนี้นะคะจัดมาเพื่อพี่ชายวุ้นนะคะเที่ยวกัน30ชีวิตนะคะ
มา 30ชีวิตมันไส้มันเหลือเกิน
จัดมาเลี้ยงส่งก่อนกลับนะคะ
ครอบครัวเล็กๆของเรา30ครอบครัวเล็กๆครอบครัวเล็กๆใช่กลับมาแล้วครอบครัวเล็กๆของเรา30คน
กี่คนคะ เดี๋ยวจะกลับไปอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วนะคะเพราะว่า อันนี้มาเที่ยวแบบเป็น holiday นะคะมากับภรรยาแล้วก็ลูกๆนะคะนี่กำลังกินขนมกันอยู่ แอมมี่สไตล์นะคะ อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok แอมมี่สไตล์นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ
รุ่นผมขอจะคออะไร
นี่น้องเยอะจังเลย
น้องฉันเยอะมากเลยนะจะวายกูไปบาด้วยคา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่น้องชายครับ
น้องชาย
อันนี้พี่สายสัน อันนี้น้องสาวเป็นจุ่มเหมือนแม่เลยจุ่มอย่างเดียวเลย
แม่มัน
อันนี้มันเป็นน้องแต่มันจุ่มเหมือนแม่กูเลยเนี่ย
ครบหรือยังครบหรือยังมีอีกไหมญาติมีอีกไหม
มาเกอร์
อันนี้ตั้งหวนตั้งหวนคือใครคะ
ตั้งหวนต้องไข่ อันนี้ตั้งหวนต้องไข่
ตั้งหวนเป็นพ่อตะวุ้นนะคะ
อันนี้พ่อใหญ่เพี้ยว อันนี้พ่อใหญ่เพี้ยวแล้วเนี่ย
เออหน้าตาดีเหมือนกันทั้งครอบครัวนะคะ
ลูกครึ่งเหมือนกันเลยเนี่ย
น้องชาย
อิตาลีเหมือนกัน
อิตาลีหรือซิดนีย์
ตัวอะไร
มันไม่โดนนะยิงลูกโดน
ได้อายเขาแล้วอัดกล้องนี่
เฮ้ยเกือบลงถ่ายไม่ทัน ตกช่วงค่ำแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกินกันบ้างนะคะแล้วก็ เสียงเริ่มดังแล้วเด็กๆเริ่มร้องคาราโอเกะแล้วเดี๋ยวพาไปดูเด็กๆร้องคาราโอเกะกัน หนึ่งสองสาม มันมืดด้วย บ่ยากบ่ยากบ่ยาก รบกวนรบกวนรบกวน รบกวนสอบถามหน่อยค่ะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ระบบทุกอย่างนิ่งดี
ระบบปกติค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ให้หมากิน
รบกวนสอบถามหน่อยค่ะคุณบอมเกิดอะไรขึ้นคะ
โต๊ะไม่ได้มาตรฐาน
อ๋อเหรอคว่ำเลยเหรอ
โต๊ะ
โอ้ยใครเป็นคนต้นเรื่องเนี่ย
โต๊ะไม่ต้องละ โต๊ะไม่ต้องแล้วเก้าอี้มาลูกเก้าอี้มา
เดี๋ยวเก้าอี้นั่ง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะคุณ
โอ้ยไม่รู้อะไรไม่รู้แป๊บเดียวเลยหาย
ดับ
เหมือนมีอะไรตกน้ำไม่รู้
มีคนแกล้งนะคะกระโดดน้ำนะคะมีคนแกล้งนะคะ
นาฬิกาหักเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่นุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะน้าไอเล่นน้ำไปแล้วนะ
อย่าถ่ายรูป
เอาล่องขันลงกันเลย
16 คน
เอาพออ้างขันเลยนะ
ไอ้ที่โม แต่ตอนนี้
ร้อยร้อยร้อยขัน
โอ้ใครดีวะ
เดี๋ยวไปดูตะหงวนนอนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
สบายดี
สบายดีท้องไข่ อ๋ออยู่ swimming ตอนแบบตอนกลางคืนเหรอ อยู่ฟัน
ปลาดกัน อ้าวปลาดอำเภอ
จำได้จนฟัน
ครับ
นี่เรื่องจริงนะ
วันมอซิงละซองวันมอซิงซอง
ขอขอบคุณแขกที่เกียรติมาร่วมงาน
ว่าเป็นแต่อัน
วันนี้นะครับ มันก็มีลงปลา กั้นบ่ เจ้าเคยเห็นว่า เอาเลยกันจัวพี่น้องจัว
สำหรับปีใหม่นี้ ชมรับฟังเสียงเพลงจากสงวนใจสามสลึงนะครับ
วุ่นวายมาก
ใจ ไม่ต้องอายนะครับวันนี้มีแต่พี่น้องของเรา มีแต่พี่น้องเราไม่ต้องอาย ต่อไปเราก็ต้องมาท้องแข่ง
เฮ้ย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 
ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พร้อมสู้ต่อไหมคะ
สู้ต่อ
สู้ตายสู้จนตายเลย
ภาพนี่ไม่ล่ะลูกชายนี่กับสงวนชัยตอนนี้กำลัง
นี่นะครับดูสงวนสามสลึงนะครับวันนี้จะแทงสนุกให้ดู เพิ่งหัดนะครับ ดูนะครับดูลูกนะครับถ่ายรูปนะครับตากล้องนะครับ ลงครับลง
เก่งมากเก่งมาก
Follow me on TikTok. Follow Anun TikTok.
โอเค thank you.
เอ๊ ไป โอเคค่ะ เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆเราจะมาถ่ายรูปรวมก่อนกลับบ้านนะคะ ตอนนี้หลานก็น่าจะร้องไห้แล้วนะคะ มีเด็กหลานร้องไห้
กลับแล้ว มามาถ่ายก็ถ่าย
โอ้คิดถึงอาไอจะต้องกลับออสเตรเลียแล้วนะคะ น้องดานิกาโอ้ Don't cry, don't cry, not beautiful นะ
ไปเรียกออกมาเถอะจังหวนเลิกร้องเพลง
ไม่ได้ถ่ายรูปสักทีใช่ไหมแอมมี่ แอมมี่จะกลับบ้านไหม
ไม่อยากกลับอะอยากเล่นหมาต่อ
หมาตัวไหนแอมมี่ชอบหมาตัวไหน
ทั้งสองเลย
ใครเนี่ย คุณคือใครเนี่ย
พ่อมึง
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 มายืนมา
พ่อมึง
มายืนมา
พ่อมึง
มายืน
พ่อมึง
มายืน
พ่อมึง
มายืนมายืน
แล้วทำท่าอะไรเสื้อใส่เสื้อสีแดงสีส้ม
เด็กๆมาอยู่ข้างหน้าเด็กๆมาอยู่ข้างหน้า
อยากรอกับมึงนะ
จะยุ่งก่อนดิ
มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ก่อนอย่าเพิ่งขยับ เดี๋ยวได้เข้ามาอีกแค่ถ่ายรูปยังไม่ได้ไหม ได้ไหม ได้ไป
บ๊ายบาย กลับบ้านแยกย้ายนะคะ
แสดง
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปกับน้องสวยๆสวยๆค่ะสวยๆ
เออ
เอวันทูที
แม่
เขาเลิกร้องก่อน มึงอยู่ไง มึงอยู่เดี๋ยวมึงก็ได้ไปส่งไหน
ก็ไปเจอ
เจอว่า
เจอเนี่ย
จะเจอ
Two more day here we gonna go to see them anyway.
มามามา ระวังระวังเขาไม่มีเพื่อน
ช่างกล้อง
ถ่ายรูปกับหมา
ถ่ายรูปกับหมา ถ่ายรูปกับหมา นี่ไงหมาเอาไม่ใช่
ว่านะ
ถือให้หน่อยถือ GoPro 1 2 3บูโน่ทำไมทำหน้าเอื่อมละอากันนะ ตุยตุยตุย บ๊ายบาย อันนี้ก็หิวนะคะ ตื่นมาก็หิวนะคะ อันนี้ก็ฟื้นแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาแล้วก็ไปไหว้สุดจริงๆ
ใช่ไหมพ่อ
เขาชีจันทร์
นั่นแหละตามพ่อเนาะ
สรุปยังไงนะคะพ่อ
แต่ว่า
ไปไหน
สวยดี
ส่ง location อะไรให้กันนะ
ไปเลี้ยวขวา
ไปเขาชีจันทร์ก่อนนะคะ
เขาชีจันทร์ทีนี้เราก็ออกกลับ
โอเคแยกย้าย สถานที่ต่อไป เขาชีจันทร์
เย้โซดา
เย้
เย้โซดา
มีเด็กๆมาด้วย โอเค
อันนี้บูโน
Yes.
บูโนบูโนนอน อันนี้บูโนมาส
And
And then อันนี้ is soda.
Yes.
Coca Cola soda Coca Cola. อันนี้ is หมา
เออ
This is a dog. This is
มี
Christina.
Tree โอ้คริสติน่า
Christina, Bruno Mars and soda
เออ and
and Anun.
Okay. Thank you.
And Manun.
No.
She's the dog.
Okay, go to temple.
Go to
Temple เขาชีจันทร์
วัดเขาชีจันทร์
ชีจันทร์
ชีจัน Temple ชีจัน Mountain.
บ๊ายบาย
เราถึงเขาชีจันทร์แล้วนะคะ คุณบอม
พ่อมึงเรียบร้อยแล้ว
ลุย
เออลุย มันต้องเดินไปใช่ไหมไม่เคยมาเหมือนกัน
ปูหมวนอยู่ใส่เสื้อแดง
เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะคะ
เปิดสภาพแล้ว
รับเลยดิ
หมดสภาพ
ไปไป
ไปเลยค่ะ Let's go, let's go.
Let's go, let's go. ไปคนเลี้ยงหลานกูก็ว่าภาษาอังกฤษบ่ได้เว้ย พูดแล้วให้มันเบานะบูมบัม We speak English เนาะ I cannot speak English. Snake snake fish fish. โอ้สบายเลยคนนี้สบายกว่าเพื่อนเลยไม่ต้องเดิน โอ้ you baby นู่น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 อันนี้ boy boy อันนู้น go go yes boy boy dog walker.
นี่ princess.
ชีจันค่ะ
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 ฮัลโหลเปิดมันชอบหมานี่หว่า โอ้ย go go boy boy เอมมี่ต้อง miss เอมมี่ต้อง miss you แน่เลยอ่ะ เอมมี่ร้องไห้แน่ๆ เอมมี่ต้องร้องไห้แน่ๆเออต้อง
Who is the fear?
speak English snake snake fish fish นะคะคุยกับหลานภาษาไทยปนอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงเขาชีจันทร์กันนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ โอเค เข้าเฟรม
One, two, four.
โอเคค่ะถ่ายรูปแล้วค่ะ ไปทานข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันต่อนะคะ ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินส้มตำไก่ย่างปลาดุกย่างกันนะคะ หิวกันแล้วนะคะ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ นี่ ร้านส้มตำ เดี๋ยวจะมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ ใครนะคะที่มาเขาชีจันทร์นะคะ สามารถมาลองกินร้านนี้ได้นะคะ ฮะ แม่ เดี๋ยวไปตามแม่ก่อน
หนูนั่งไง
นั่นๆมาแล้วมาแล้ว นั่งพอหรือเปล่า
พอลูกอันนี้ก็นั่งได้ลูกอันนี้ได้5-6 คนลูกหนูข้างในไหว้หลายคนลูกนะ ตัวเล็กตัวเล็กนั่งนี่ น้องชายนั่งนี่
คอหมูย่าง
กินของใครออกมาเนาะ
มีพี่น้องคนนี้
คอหมูย่าง
ต้มยำ
ไม่สั่งเลยสั่งทีเดียวเลยสั่งจากอะไร
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
Yes.
ซุปเปอร์
เอกก้าบอกให้น้องสั่งแข็งเปล่าเลย
กะเพราหมู
กะเพราอะไรเขากินข้าวผัด
เอาละ
คอหมูย่างข้าวเหนียว Sticky rice
คอหมูย่างไหมคะ
ดีกว่า
ไม่รู้
จดเองดีกว่า หลายคนมาก มาตามพ่อนะคะพ่อไม่ไปกินข้าวนะคะ สภาพรองเท้าไปไหนคะเนี่ยตังหวน
พ่อเมาครับ พ่อเมาคือเดิน
เมาอะไร
เปลือยกายครับ
โอ้ยแล้วไม่ร้อนเท้าเหรอน่ะ ตายแล้ว
รองเท้าไม่ต้องใส่ครับ
เนื่องจากว่า
ความร้อนเนี่ยอุณหภูมิแค่นี้ สู้พ่อไม่ได้
เพราะว่าพ่อร้อนกว่า
ใช่
โน่น
เดินไป
ไม่ละทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ทางไหนวะ
ทางนู้นร้านนู้นร้านนู้น ไป ยังไม่ฟื้นนะคะนี่ทางนี้
ตอนนี้ความเมาครับก็อยู่ในส่วน 85 องศานะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะ
ตีนพองแล้วล่าสุด
ไปหากินข้าวนะครับลูก
ๆกินข้าวมีอะไรบ้างคะ
ก็ยังไม่รู้นะครับก็ลูกๆก็จะหากินนะครับเซนะครับผมจะเดินเข้าไปกินข้าวนะครับ ที่มันใหญ่ สำหรับลูกสาวเป็นคน อะไรนะ
เป็นคนดี
เป็นคนดีก็ แผ่ภาพนะครับเอาแผ่ภาพไปลูกแผ่ภาพไป
ไม่เข้าใจ
ใหญ่เป็น
ไม่เข้าใจ
ครอบครัวใหญ่
ก๋วยเตี๋ยวน่าอร่อยค่ะกินคนเดียวเลยอันนี้นี่เครื่องปรุง
ข้าวเหนียว ลูกนี้ข้าวเหนียวเหรอ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็เดินทางแยกย้ายกลับจริงๆแล้วนะคะ เดินทางกันคนหนึ่งอยู่ปทุมธานีแล้วก็อยู่สมุทรปราการนะคะ
ปีไหนก็มาจะพอกันอีก
โอเค See you next time ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอกาสหน้าเจอกันใหม่ลูก
บ๊ายบาย
ครับ
เจอกัน
เดินทางโชคดีเดินทางโชคดี